สวัสดีครับ ผมคือ LASNOCHES ครับผม วันนี้ก็อยู่กันในช่อง LASNOCHES COMEBACK กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามาเล่น Nightbringer Yasuo ในรูปแบบของ mid lane นะครับ มาครับกับตัวที่หลายคนบอกว่าเป็นมะเร็ง ก็ดูซิวันนี้เราเล่นมันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่านะฮะ ผมบอกเลยว่ายาสุโอะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีการ จัดสถิติว่าเป็นคนที่คนไทยเป็นตัวที่คนไทยเล่นเยอะที่สุดแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ตอนนี้อันดับ 1 อันดับ 2 เป็นอะไรอะ่ะแต่ยาสุโอะต้องติด top 10 แน่นอนสำหรับแชมเปี้ยนที่คนไทยเล่นบ่อยที่สุดนะครับผมซึ่งผมเองก็ชอบนะ อ้าวแล้วลักออกจากเกมยังไงจะเอาหรือเปล่า ต้องเจอกับไซรัสบอกเลยว่า damage มันก็ไม่ธรรมดานะครับ มันก็ค่อนข้างแรง เราก็จะเล่นให้ดีที่สุดแล้วกัน ก็ไม่รู้จะเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับผม มาเด้เออ slash ไป มานี่อุ้ยโดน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  skill skill Q อีกทีเอาไม่โดนเออ ignite เลยครับผม สวย เฮ้ยเราไม่ตายด้วย แหมเมื่อกี้จิ้มว่าวนะฮะ ถ้าจิ้มไม่ว่าวอาจจะไม่ต้อง ignite นะครับ ก็ยังคงฟาร์มแล้วก็ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับไซรัสเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเรามี wind wall นะจ๊ะ อุ้ยป้อมตี ชิบหายแล้วถอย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  ขอล้มหน่อยล้ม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 โอ้ยไม่น่ารอด เออไม่น่าแฟดเลยมัน ignite โดน ignite กลับเลยครับจังหวะนี้ ignite มา ignite กลับจริงๆ โอ้ยพลาดพลาดพลาดไม่เป็นไรไปกันต่อ เฮ้ยฝั่งนู้นจะกลับบ้านไม่ให้กลับไม่ให้กลับ เอ้ยบอกเลยว่า damage ต้นเกมยังไม่ค่อยมีครับ แล้วเราก็ยังไม่มี item damage เลย มีแต่รองเท้ากับ dagger เนี่ย อาวุธตีไวเนี่ย ยังไม่มี damage เท่าไหร่นะฮะ ยาโซก็ต้องได้ของ damage สักชิ้นหนึ่งก่อน มาดิ แต่ตอนนี้อยากบวกว่ะ เฮ้ย เวโก้มาถอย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 ใจเย็นใจเย็น ถอยก่อนถอยก่อน อ้าวลักแม่งก็หลุดหลุดเข้าเข้าอยู่เนี่ยแหละ มันจะได้ฟาร์มไหมอย่างนี้ เอ้ยบอกเลยว่าตอนนี้น่าจะงานหยาบครับผม ฟาร์มกันยาวๆจังหวะนี้ ฝั่งนู้นไปไหนเราไม่รู้แดนติดแล้วครับผมจังหวะนี้ ยังไงยังไงเฮ้ยมันจะกลับบ้านไม่ให้กลับไม่ให้กลับไม่ให้กลับพุ่งไปก่อนเลย dash ไปก่อนเลยจังหวะนี้ถอยถอยถอยใจเย็นล้มไปดิอ้าวโดนอย่างนี้ต้องตีดิครับผมรออะไร ignite เรียบร้อยตายแล้วตายแล้วถอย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 สวยงาม บอกเลยว่า ignite มีประโยชน์อย่างมากนะถ้าเราไม่มี ignite นี่เราคง kill ได้แหละ <laughs> เหมือนเห็นไซรัสอยู่ล่างงั้นเราขอมาดูหน่อยละกันเฮ้ยลิฟสแคปเลอร์ อ่านถูกใช่ไหม <laughs> มันชื่ออะไรลิฟสกูตเตอร์หรือลิฟสแคปเลอร์ไม่รู้ว่าตอนนี้เอ้ยดักดักสองตัวจะไหวไหมเนี่ยโอ้สภาพ ใจเย็นมาเด้มาเด้มาให้สองไม่ถือว่าลุมเลยพวก มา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 โดนปะไม่โดนอีกลมไม่โดนขอมึงก่อนแล้วกัน อีกที อีกทีจิ้มสวยงามไป ขอเวียโก้ขอลมให้โดนแม่ง ulti หนีอีก วอวิกเอาหน่อยวอวิก แล้วหลังมาอีกไม่สนจังหวะนี้ขอมึงก่อน double kill ครับผม มาดิเอาดิมาดิ ขอลมให้โดนแม่งแฟดอีกล้มไม่โดนเอาโดนว่ะเอา ulti โอ้โห ulti ทำไมวะเนี่ยเราหิวจัดๆแหมนึกว่าจะเอาได้แล้วฝั่งนู้น ชื่ออะไรนะป๊อปปี้มาซ้อนพอดีนะครับเอาได้ปะ สวยดิ วอลวิกเราเกิดครับผม rampage แล้ว สุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่วอลวิกแบกด้วยนะครับ สายลัดมันวิ่งลงไปล่างอีกแล้วใครก็ได้มาเอามันทีเรามาแล้วพวกสวยงามบอกเลยว่าวิกเราแรงมากมามึงไม่รอดแน่ไซรัส บังอาจหนีลงมาล่างเหรอ ยังไงเอาล่างได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราดันล่างไปช่วยเขาดันล่างหน่อยนะครับ ป๊อปปี้กับ ไคสะ อ้าวโดนไหมนะไม่โดนอีกลัก ulti ว่าว เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเวียโก้มาแล้ว เวียโก้มาเจ้าปะล่ะเจ้าปะล่ะ โอ้ยหลบไม่ได้โดนตัน สวยช่วยด้วยเราจะตาย ฆ่ามันอีกที double kill ดีครับผมสวยงาม โอเคเราไม่ตายฮะแต่เหมือนเราไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ fight นี้ โอเคก็ยังดีที่รอดมาได้เอาป้อมครับผม น่าจะแตกปะจินยังยิงไม่ค่อยเร็วไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ น่าจะยากน่าจะยังไม่แตก ใกล้แตกแล้วเอ้ยถอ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 ยตายปะเนี่ย เกือบตายโอเคได้เวลาเรากลับบ้านแล้วฮะ ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันเอาของเราจะเอา damage ให้หนักๆเลยนะครับผม กลับมาฟังเลนกลางกันต่อครับเอากลางยาวๆเลยเมื่อกี้เราไปล่างมาวันนี้ไซรัสบอกเลยว่าตอนนี้เราค่อนข้างแรงแล้วนะฮะเอาเจ็บมาบางอาจทำเราเจ็บงี้ก็ต้องโดนขอฟันหน่อยสวย อุ้ยมันก็ครึ่งหลอดแล้วเนี่ยโดนเราฟันไม่กี่ทีเองนะครับแสดงว่าเราค่อนข้างแรงแล้วตอนนี้ มาเด้มาเด้จิ้มไม่โดนอีกจิ้มว่าวอีก skill สวยขออีกทีได้ปะอีกทีโอ้อ้าวได้เฉยวะ นึกว่าจะไม่ได้ถอยมาถอยมาพวกถอยมาถอยมา จิ้มไปก่อนจังหวะนี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้โดนจิ้มไปก่อนลงไม่ได้โดนไม่ได้ครึ่งหลอดแล้วครับป๊อปปี้ ตอนนี้เราค่อนข้างแรงเอ้ยใครก็ได้จังหวะนี้ เลนล่างยังไงเอามันได้ปะ อยากได้มังกรเหลือเกินมังกรไฟเราชอบ มังกรไฟนี่เป็นมังกรที่ผมชอบที่สุดแล้วนะฮะถ้าผมเล่น jungle ผมต้องเอาให้ได้แน่นอน ไปรอด้วยโอ้แม่งแฟดอีกโอ้โห มาหลังไม่ทันครับมาหลังวินวอลไม่ทัน เอ้าวอลวิก legendary แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราตามไปพวก ถ้า <laughs> เราไม่โดน kill ก่อนนะฮะ โอเคสวย ตอนนี้สกอร์เรา6ตาย4นะครับ kill เยอะแต่ตายก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันสมเป็นมะเร็งจริงๆเนาะ มาลุยกับไซรัสกันต่อครับมาฆ่าฟันกันดีกว่าเพื่อนเฮ้ยป๊อปปี้มาถอยเร็วโอ้ยโดนต้องแฟด ต้องแฟดต้องแฟดอุ้ยแล้วมันแม่งมี ulti ผมไงมันก็ ulti ผมไป แต่เรายังไม่ได้ใช้ ulti ของเรานะฮะรอก่อนรอเพื่อนมาซ้อนก่อน มาเพื่อนเราอยากบุกมากมาเน่ล้มไปดิโดนปะโดนแต่ว่าเพื่อนยังไม่มาเอาเพื่อนมาละ มาเอาตัวไหน ตัวนี้ก็ได้มึงเนี่ยแหละ killing spree เลยครับผมมึงเนี่ยแหละไอ้ป๊อปปี้ตายไปก่อน แล้วเมื่อไหร่จะได้ป้อมกลางวะ ไม่มีใครช่วยดันเลยมา gank เสร็จก็ไปกันหมดเลย ยาวๆก่อนค่อยๆค่อยๆมา ฝั่งโน้นก็ไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่นะสำหรับไซรัสเนี่ยเราอยู่ได้สบายนะครับแล้วตรงนั้นอ่ะอันนี้น่ากลัว บอกเลยว่าไคซาเนี่ยแหละตัวน่ากลัว ระวังระวัง กันไว้ก่อนเอาป้อมให้แตกเอาป้อมให้แตก จิ้มไปก่อนจังหวะนี้สองดอกไปดิโดนดิสวยงามมาติเลยครับผม อ้าว จินเอาไปหมดเลย What the fuck ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้จินเขา kill บ้างนะฮะ double kill กันเลยทีเดียว เหมือนเมื่อกี้เจอใครอยู่แวบๆตรงนี้นี่ไงไซรัสโอ้สองตัวเลยเหรอสองตัวก็ไม่หวั่นเว้ยมาดิป๊อปปี้เจอกันหน่อยโอ้ยได้ลมแล้วโอ้ยโดนตันโอ้ย skill ulti ไม่มีอีกไม่เป็นไรไม่ต้อง ulti ก็ได้ครับผม อ้าว มายังไงเนี่ยเอ้าตอนนี้มีออเรียนโซด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งเห็นนะครับเพิ่งได้เจอกับมันเลยเฮ้ยเพื่อน ulti ไปแล้ว ได้ปะมันแฟดเอาดิฆ่ามันโอ้โหโดน slow งี้ไม่รอดครับผมวอลวิกโดน shutdown ออเรียนโซนก็เล่นน่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ยตัวเป็นตัวน่ารำคาญอยู่แล้วอะรอดไหมนะสวยเอาไม่ตายตายสวยงาม สุดยอดรัก ulti แม่นมากและยังมี Arcane Comet นะครับในการช่วยด้วยเราจะได้ IE แล้ว บอกเลยเดี๋ยวถ้าเราได้ IE เราจะแรงกว่านี้แน่นอน เวียโก้เวียโก้อ้าวหายไปแล้วไปไหนแล้ววะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอาป๊อปปี้ก่อนก็ได้ช่วยเพื่อนก่อนอ้าวไม่รอดครับผมลักโดนไปแล้วเราเอาแต่ป๊อปปี้นี่แหละจังหวะนี้เวียโก้กูไม่สนมึงแล้วขอโดนช่วยด้วยช่วยด้วยวอวิกจัดการมันอ้าวได้ครับผม วอวิกงับทันนะเมื่อกี้ก่อนที่มันจะแฟดลงไปนะฮะ สุดยอดสุดยอดวอวิกโคตรเอาจังหวะนี้ อ้าวสวัสดีพวกชื่ออะไรไซรัสแหมไม่ได้เจอกันนานไปไหนคิดจะหลบผมพ้นเหรอหลบไม่โดนอีกรอด้วยเดินช้าจริงวะพุ่งพุ่งได้แล้วผมมันก๊อปมันติเราอีกแล้วโดนติดิของก๊อปมันจะมาสู้ของจริงได้ไงนี่เอาของจริงไปกินสวย แหมเป็นแค่ของก๊อปนะอย่าคิดมาเทียบชั้นนะครับ เฮ้ยไปลุยกันต่อ เฮ้ยป๊อปปี้มีใครอยู่ด้วยไหมเนี่ยมาช่วยเราหน่อยรักสวยงามล็อกให้ทีเฮ้ยมานี่เอาข้างหลังมาอีกโดนติดกำแพง โอ้ยเราทำอะไรของเราวะเนี่ย ไม้มันเชือดโดยเฉพาะเลย โอ้โหโดนเวียโก้เข้าข้างหลังไงแล้วก็โดนป๊อปปี้ดันติดกำแพงนะฮะ เนี่ยเวียโก้แม่งก๊อปร่างผมไปแล้วกลายเป็น Yasuo เก๊เฮ้ยยังไงฆ่ามันดิ ไม่น่ารอด วอวิกช่วยเพื่อนหน่อยทำไมมันเอากันไวจังวะ แป๊บเดียวเพื่อนผมตายแล้วเอาคนละตัวกันด้วย มันไม่เอาตัวเดียวกันน่าจะได้อยู่ลาเลียสแต่เลียสได้ดิสวยได้ไหมวอวิกเอาไม่ได้นะฮะ จะได้มาก บอกแล้วงานนี้งานหยาบแล้วเราตายทั้ง8ตัวนี่มันมะเร็งชัดๆ อ้าว ไซรัสจะมาดันล่างโดนดาเลียสเรา kill ไปแล้วฮะเดี๋ยวเราเคลียร์ creep กลางนิดนึงผมบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างงานหยาบครับผม เราก็ตายไป9ตัวเนี่ย kill 10ตาย9 kill เยอะแต่ก็ตายเยอะเหมือนกันนะครับ เฮ้ยสมเป็น Yasuo จริงๆนี่แหละคนเล่น Yasuo มันต้องสกอร์ประมาณนี้แหละตะ kill เยอะตายเยอะครับผม แต่ถ้าเกิดเราตายน้อยมันจะไม่มะเร็งไงเราก็เลยต้องตายเยอะไว้ซะหน่อย ไปเดี๋ยวเราจะพยายาม ดักผมว่า teamfight เผลอๆสู้ไม่ได้เนี่ยต้องพยายามดักเก็บอะเก็บทีละตัวน่าจะง่ายกว่านะครับ ตอนนี้ฝั่งมันก็มี super minion เลนกลางแล้วด้วย ค่อยๆไปค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยค่อยๆดันไปทีละป้อมทีละป้อมเนาะดันไปทีละเลนทีละเลน ออเรียนโซอยู่ล่าง อยู่กับดาเลียสนะฮะเอาไงดีเรากำลังไปพวก เราจะไปล่างกัน เอาได้ป่ะดาเลียสแฟดดึงได้ไหม มีแฟดหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะนี่ไงแฟดดึงโอ้เราติดได้เลยครับผมสุดยอดเฮ้ยโดนอุกกาบาตตกใส่ ตีสวยงามชะดาวครับผม เนี่ยแหละ เอาเลียนโซตายแล้วฝั่งนู้นอยู่หน้าบาลอนเอาน่าจะเอาบาลอนกันอยู่ เราไงดีอะเราดันไหม เฮ้ยไหนๆมันอยู่บาลอนเราก็กำลังไปนะครับผมแต่มันเลือดสาหัสมาก เสร็จวอวิกสวยงามเสร็จลักนะฮะไซรัส วอวิกฆ่าได้อีกสวยงามครับผม เหลือใครอะเหลือใครสากับเวียโก้ ใครสาอยู่นู่นเวียโก้อยู่ไหนเฮ้ยเวียโก้อยู่นี่มาดิอยากจะฆ่าก็มาอยากจะตายก็เข้ามาอยากจะตายก็เข้ามาสวยงาม เฮ้ย fight ชนะบอกอย่าบอกนะเรา end ได้เลยอ่ะ นี่ end ได้เลยเนี่ย fight ชนะแบบงงๆนะฮะฝั่งนู้นมันไปเอาบาลอนแล้วก็เลือดมันน้อยไงGG เฮ้ยฝั่งนู้นกดยอมโอ้โหสุดยอด โอเคงั้นฝากไว้เท่านี้นะฮะบอกเลยว่าชนะแบบงงๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง LASNOCHES COMEBACK นี้ด้วยนะฮะอยากให้ผมเล่นตัวอะไรทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ